เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้ง ความไม่ประมาทก็คือการมีสติกำกับตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะคิดจะพูดจะทำสิ่งใด ไม่ยอมถลำลงไปในทางที่เสื่อม และไม่ยอมพลาดโอกาสในการทำความดี ตระหนักถึงสิ่งที่ต้องทำ ถึงกรรมที่ต้องเว้น ใส่ใจสำนึกอยู่เสมอในหน้าที่ไม่ปล่อยปละละเลยการกระทำอย่างจริงจัง และดำเนินรุดหน้าตลอดเวลา ความไม่ประมาทเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง กล่าวได้ว่าคำสอนในพระพุทธศาสนาทั้งหมด เมื่อสรุปแล้วก็คือสั่งสอนให้เราไม่ประมาท ดังจะเห็นได้จากปัจฉิมโอวาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักเตือนเธอทั้งหลายสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังพร้อมไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมเถิด นี่ก็เป็นธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ คำว่าธรรมในที่นี้เราหมายถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาแปลหมายถึงต้นเหตุข้อธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกข้อ ถ้าจะดูให้ดีก็ล้วนแต่เป็นคำบอกเหตุทั้งสิ้น ก็คือบอกว่าถ้าทำเหตุอย่างนี้แล้ว จะเกิดผลอย่างนั้น หรือไม่ก็บอกว่าผลอย่างนี้เกิดจากเหตุอย่างนั้น เช่นความขยันหมั่นเพียรเป็นเหตุให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ความเกียจคร้านเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมและล้มเหลวในชีวิต ดังนั้นคำว่าไม่ประมาทในธรรมจึงหมายถึงให้เรามีสติรอบคอบ ตั้งใจทำเหตุที่ดีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพื่อให้บังเกิดผลดีตามมานั่นเอง ลักษณะของผู้ที่ยังประมาทอยู่ได้แก่ หนึ่ง พวกกุสิตะก็คือพวกไม่ทำเหตุดีแต่จะเอาผลดีเป็นพวกที่เกียจค้านเช่นเวลาเรียนไม่ตั้งใจแต่อยากสอบได้ดีๆ การงานไม่ทำ แต่ความดีความชอบจะเอา ไม่ทำประโยชน์แก่ใครแต่อยากให้คนทั้งหลายนิยมชมชอบ ทานศีลภาวนาไม่เคยปฏิบัติ แต่อยากไปสวรรค์ไปนิพพานเป็นต้น สองก็คือพวกทุจริตะก็คือพวกทำเหตุเสียแต่จะเอาผลดีเป็นพวกที่ทำอะไรก็ตาม ก็ทำตามอำเภอใจแต่อยากให้ผลดีเช่นทำงานเหลวไหลเสียหาย แต่พอถึงเวลาพิจารณาเอาผลงานก็อยากได้เงินเดือนเพิ่ม สามได้แก่พวกสิกิละ ก็คือพวกทำเหตุดีเล็กน้อยแต่อยากเอาผลดีมาก เป็นพวกค้ากำไรเกินควรเช่น จุดธูปสามดอกบูชาพระแต่จะเอาสวรรค์วิมานหรือจะเอานิพพานอยากเกิดเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาแต่อยากให้มีบริวารรับใช้ อ่านหนังสือแค่วันละหนึ่งชั่วโมงแต่จะเอาที่หนึ่งในชั้นเรียน เลี้ยงข้าวคนหนึ่งจานแต่จะให้เขาจงรักภักดีไปจนตาย รวมความแล้วผู้ที่ยังประมาทอยู่มีสามจำพวกก็คือพวกไม่ทำเหตุดีแต่จะเอาผลดี พวกที่ทำเหตุเลวแต่จะเอาผลดีและพวกที่ทำดีเล็กน้อยก็จะเอาผลดีมาก ส่วนผู้ไม่ประมาทในธรรมมีคุณธรรมตรงข้ามกับคนสามจำพวกดังนี้ก็คือ หนึ่ง จะต้องไม่เป็นผู้ดูเบาในการกระทำ ต้องทำแต่เหตุที่ดีทำให้เต็มที่และให้สมผล ผู้ที่ไม่ประมาททุกคนจะต้องมีสติอยู่เสมอ สติก็คือความระลึกชอบระลึกถึงความผิดชอบชั่วดีเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้คิดให้ทำให้พูดในสิ่งที่ถูกต้อง ทำให้ไม่ลืมตนไม่ลืมตัวใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญในสิ่งที่ถูกต้องได้ ธรรมชาติของจิตเรามีการนึกถึงตลอดเวลาการนึกคิดถ้าไม่มีสติกำกับก็จะกลายเป็นความคิดฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ ใช้งานอะไรก็ไม่ได้แต่ถ้ามีสติกำกับ ก็จะทำให้เกิดความไม่เผลอควบคุมความนึกคิดได้ ไม่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไม่ปล่อยอารมณ์ให้เป็นไปตามสิ่งที่มากระทบ หน้าที่ของสติเราก็คือเป็นเครื่องที่ทำให้เกิดความระมัดระวังป้องกันภัยที่จะมาถึงตัวก็คือระแวงในสิ่งที่ควรระแวงและระวังป้องกันภัยที่จะนำมาถึงในอนาคต ความระแวงก็หมายถึงความระวังล่วงหน้าว่าจะมีความเสียหายอันใดเกิดขึ้นเช่นคนกำลังขับรถขณะฝนตก ถนนลื่นก็ระแวงว่ารถจะคว่ำ ระแวงว่าจะมีรถคันอื่นสวนมาในระยะประชิด ความระวังก็คือการป้องกันไม่ให้ภัยชนิดนั้นๆเกิดขึ้นเช่น ลดความเร็วลงตั้งใจขับมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น สอง สติเป็นเครื่องยับยั้งเตือนไม่ให้ตกอยู่ในภัยเสื่อม ไม่ให้มัวเมาลุ่มหลงไปในในความเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษแก่ตนเองเช่นเพื่อนชวนไปดื่มสุรา ก็มีสติยับยั้งตนเอง สาม เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนให้ขนขวายในการสร้างความดีไม่แช่เชือนหยุดอยู่กับที่ ไม่ทอดทุระไม่เกียจคร้าน สี่ ก็คือสติเป็นเครื่องเร่งเร้าให้มีความขมักเขม้นก็คือ เพื่อเตือนตัวเองให้ทำความดีแล้วให้ทำอย่างจริงจัง ไม่อิดอาระอาใจอิดออดยืดยาด ไม่ทำแบบเรื่อยๆเฉยๆ ห้า สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความสำนึกในหน้าที่อยู่เสมอตระหนักถึงสิ่ง ที่ควรทำและไม่ควรทำ หก สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความละเอียดรอบคอบในการทำงานไม่สับเพร่า ไม่ชะล่าใจว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แม้แต่หลวงปู่ดู่ของเราก็ยังเน้นย้ำให้ลูกศิษย์มีสติเพราะว่าถ้ามีสติแล้วการทำสิ่งใดก็จะสำเร็จ เคยมีลูกศิษย์หลวงปู่ถามว่าอยากได้ธรรมะสั้นๆหลวงปู่ก็ตอบว่าก็คำว่าสตินั่นแหละ ก็ทำให้เราท่านทั้งหลายพิจารณาว่าสติเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ไม่ว่าจะใช้ในทางโลกหรือทางธรรมก็ดี เมื่อมีสติแล้วเราก็จะมีความเจริญเป็นที่ตั้งคนที่มีสติเมื่อจะได้ไต่ตองก็คือในเรื่องใดใจก็ปักแน่นคิดไต่ตองในเรื่องนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน ไม่คิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่น คิดไต่ตองจนเข้าอารมณ์แจ่มแจ้งทะลุปุโปงสติเหมือนนายประตูก็คือสติคอยเฝ้าดูสิ่งต่างๆที่จะผ่านเข้ามากระทบใจตลอดจนเฝ้าดูถึงอารมณ์ที่ใจคิดถ้าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ก็ปล่อยผ่าน แต่ถ้าสิ่งใดเป็นโทษสติก็จะเป็นตัวยับยั้งสติเปรียบเหมือนขุนคลังเพราะคอยตรวจตาอยู่ ว่าของที่เข้ามาและออกไปมีเท่าไหร่ตรวจตาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่ยอมให้ตนเองเป็นหนี้บาปหนี้กรรม สติเปรียบเหมือนหางเสือ เพราะสติจะเป็นตัวควบคุมเส้นทางดำเนินชีวิตของเราให้มุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ประโยชน์ของสติก็คือควบคุมรักษาสภาพจิตใจให้อยู่ในสภาวะที่ต้องการโดยตรวจ สอบความคิดเลือกรับสิ่งที่ต้องการไว้กันสิ่งที่ไม่ต้องการออกไป ทำให้จิตใจเป็นสมาธิได้ง่ายเช่นจะดูหนังสือก็สนใจคิดติดตามในตัวอักษรตลอด ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดเรื่องอื่นจะทำสมาธิใจก็จะหลดนิ่งสงบตั้งมั่นละเอียดอ่อนไปตามลำดับไม่ฟุ้งซ่านไม่วอกแวกเพราะฉะนั้นที่ใด มีสติที่นั่นมีสมาธิที่ใดมีสมาธิที่นั่นมีสติ ที่ใดไม่มีสติที่นั่นมีแต่ความวุ่นวาย สอง ทำให้ร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาพเป็นตัวของตนเองไม่เป็นทาสของอารมณ์ต่างๆเช่นความโกรธเคืองความลุ่มหลงมัวเมาจึงมีความโปร่งร่างเบา ผ่อนคลายเป็นสุข สภาพของมันพร้อมที่จะเผชิญความเป็นไปต่างๆที่เกิดขึ้นและจะจัดการกับสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องและเหมาะสม สาม สติทำให้ความคิดและการรับรู้ขยายวงกว้างออกไป โดยไม่สิ้นสุด เพราะไม่ถูกบีบครั้นด้วยกิเลสต่างๆจะทำให้ความคิดเป็นอิสระมีพลังบวก สี่ ก็คือทำให้พิจารณาสืบค้นด้วยความมีปัญญาดำเนินไปอย่างเต็มที่ เพราะมีความคิดที่เป็นระเบียบและมีใจซึ่งมีพลังเข้มแข็งจึงเป็นการเสริมสร้างปัญญาให้บริบูรณ์ ห้า ชำระพฤติกรรมทุกอย่างของเราทั้งหลาย เช่นวาจากายใจให้บริสุทธิ์การฝึกสติให้เป็นคนไม่ประมาท เราก็ต้องมีสติระลึกถึงการละเว้นทุจริตทางกายวาจาอย่างเนืองๆมิให้ขาด จะไปทำชั่วทำบาปอะไรเข้าก็มีสติระลึกได้ทันทีว่าสิ่งที่ทำนั้นจะเป็นบาปหรือไม่ สอง มีสติการระลึกการประพฤติสุจริตทางกายวาจาอยู่เนืองๆมิให้ขาดจะทำอะไรก็มีสติระลึกได้ว่าสิ่งที่ทำนั้นจะเป็นบุญกุศลหรืออย่างไรจึงจะทำ สาม มีสติระลึกถึงความทุกข์ในอบายภูมิว่า มันไม่ดีเมื่อไปอยู่แล้วก็จะตกต่ำ หาความสุขไม่ได้ สี่ สติระลึกถึงความทุกข์อันเกิดจากการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ในวัฏสงสารมิได้ขาด มีสติระลึกว่าถ้าเราจะต้องการเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นเราก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป จึงจะหาโอกาสปฏิบัติอย่างเต็มที่เพื่อให้เข้าพระนิพพานให้เร็วที่สุด ห้า คือมีสติระลึกถึงกรรมเป็นฐานภาวนา เพื่อจะละราคะโทสะโมหะ ให้ขาดจากสันดานอยู่เนืองๆมีให้ขาดสติระลึกได้ว่า การที่เราจะทำความดีหรือทำชั่วนั้น อยู่กับใจของเราเป็นสำคัญ ว่าใจของเราจะเข้มแข็งทรงพลัง เอาชนะความทะยานอยากต่างๆได้หรือไม่ และวิธีที่จะฝึกได้ดีที่สุดก็คือการฝึกทำสมาธิ จึงจะต้องหาเวลาทำโดยมิได้ขาด หลวงปู่ดู่ของเราท่านก็เน้นย้ำกับลูกศิษย์ทั้งหลายว่า การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเครื่องที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้ในที่สุด แม้ในยามที่หลวงปู่จะ ละสังขารจากโลกนี้ ท่านก็ฝากเตือนย้ำคิดลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็คือ อย่าให้ละทิ้งการปฏิบัติเป็นสิ่งที่หลวงปู่ดู่ท่านฝากไว้ ก็เป็นสิ่งที่ดี ที่เราควรพึงปฏิบัติ ในท้ายที่สุดแห่งการ บรรยายธรรมก็ขออ้าง บารมีธรรมแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา จะทำอะไรก็ตามขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จด้วยเถิด และอ้างบารมีแห่งหลวงปู่ดู่แห่งวัดสะแก ได้โปรดคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้ตั้งจิตประพฤติดีอยู่ในธรรมะแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ เดินทางไปทางใดก็ดี ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆด้วยเถิด เจริญพร